ทีนี้เรายังมีอีกตัวหนึ่งก็คืออุปทาน อุปทานจะเป็นปริมาณเงิน นะคะ เป็นปริมาณเงินต่างประเทศที่มีอยู่ในระบบเศรษฐกิจนะคะ ณ ระดับอัตราแลกเปลี่ยนต่างๆ ทีนี้อุปทานเนี่ยมีปัจจัยที่มีผลว่าจะมีปริมาณเงินต่างประเทศมากหรือน้อยก็จะขึ้นอยู่กับการส่งออก ถ้าเราส่งออกมาก
อืม
ใช่ไหม ปริมาณเงินที่เข้ามาเป็นปริมาณเงินต่างชาติก็จะ มากขึ้น
มีมากขึ้น อ๋อ
การเข้ามาท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยว ถูกไหม เขาก็จะเอาเงินเขาอะ
มาแลก
มาแลกเป็นเงินไทยเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาเงินดอลลาร์เนี่ย
แลกเปลี่ยนเงินอ่ะเข้ามาใช้
พกติดตัวมานะคะ ก็เหมือนกับเงินไหลเข้าประเทศ
ค่ะ
การลงทุนค่ะ หรือการช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็มา หรือนักลงทุน
กู้
เงินกู้อะไรต่างๆ เวลาเขาจ่ายก็จะจ่ายเป็นเงินดอลลาร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้จะมีผลหมดเลยในการที่จะทำให้อุปทาน เงินตราต่างประเทศเพิ่มขึ้น ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูรูปนะคะ รูปจะมีความแตกต่าง แกนจะเหมือนกันเลย แกนตั้งจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยน แกนนอนจะเป็นปริมาณเงินดอลลาร์
ค่ะ
เห็นไหมรูป
อ๋อจะสูงขึ้นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าถ้าอัตราแลกเปลี่ยนสูง ปริมาณเงินดอลลาร์ก็จะสูง
สูงขึ้น
ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนต่ำ ปริมาณเงินดอลลาร์ก็จะ
ลดลงต่ำลง
ลดลง แบบนี้นะคะ
อ๋อ
ที่ 35 อัตราแลกเปลี่ยนสูงสินค้าออกจะมีราคาถูกในสายตาของต่างชาติใช่ไหม ก็จะส่งออกเพิ่มขึ้น แต่ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนต่ำ เป็นเรทที่ 30 นะคะ สินค้าส่งออกก็จะแพงแล้วก็ส่งออกได้
แพง ลดลง
ลดลง
อ๋อ
นะคะ ทีนี้มาดูรูปสรุปสุดท้าย ที่จะให้ดู เมื่อเราเข้าใจเส้น demand กับ supply แล้ว
อ๋อตัดกันพอดีเลย
มันก็จะ เกิดเขาเรียกว่าดุลยภาพ ไม่รู้แหละว่า demand
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จุดที่
อ๋อ
demand ตัดกับ supply ตรงนั้นแหละคือจุดดุลยภาพที่จะเกิดการตกลงซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน
อืม
นะคะ ที่จุด E คือจุดดุลยภาพ อาจารย์สมมติว่าเป็นที่ 30 นะคะ แต่ในความเป็นจริงมันต้องคำนวณนะ เพราะว่า demand กับ supply เนี่ย อุปสงค์อุปทานเนี่ยมันจะมีสมการ หรือมันจะมีที่มาที่ไปของเส้นนี้นะคะทีนี้วิธีการคำนวณเนี่ยก็จะใช้วิธีการ
ค่ะ
ที่จะต้องแก้สมการบ้าง หรือว่าใช้ โปรแกรมในการที่จะคำนวณนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโอเคเราอาจจะต้อง มีรายละเอียดที่ ซับซ้อนขึ้นมานิดนึง แต่ว่าวันนี้เอาแค่หลักการก่อนณตรงที่ความต้องการ กับปริมาณเงินเนี่ยมันสมดุลกันเนี่ย ก็จะเกิดดุลยภาพณตรงนี้จะอยู่ที่สมมติว่าที่ 30 บาทต่อดอลลาร์ ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนดุลยภาพ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะ เกิด อุปสงค์แล้วก็อุปทานต่อเงินตราต่างประเทศ ก็ตรงนี้ก็จะเกิดการ
ตรงนี้เลย
ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้คือดุลยภาพ แต่ถ้ามันเกิดที่
ค่ะ
35 ไม่ใช่ดุลยภาพละ
เพราะว่ามันไม่ตัดกันใช่ไหมคะ
นะคะ มันไม่ตัดกัน แต่ว่าตรง 35 เนี่ย เราจะเรียกว่า over supply หรือมี supply มากกว่า demand
อืม
ปริมาณเงินมากกว่าความต้องการเงินเกิดอะไรขึ้น
ปริมาณเงิน
ปริมาณเงิน
มากกว่าความต้องการ
ไม่รู้อะค่ะ
เงินเฟ้อเหรอคะอาจารย์
ปริมาณเงินมากกว่าความต้องการเงิน
ปริมาณเงินมากกว่าความต้องการเงิน
ถ้าเรามีปริมาณเงินมากๆ แต่ว่า คนในประเทศไม่ได้มีความต้องการนั้น เงินนั้นเกิดอะไรขึ้น
เงินนั้นก็ไม่มีค่า
มันก็ไม่มีค่า ถูกไหมคะแต่ถ้าในทางกลับกัน ตรงนี้ 25 ตรงนี้ค่ะ 25 ตรงนี้
ค่ะ
demand ความต้องการจะมีมากกว่า supply
อื
ความต้องการมีมากกว่าปริมาณเงินที่มีอยู่
ม
ก็จะเกิดปัญหา
อืม
ถูกไหม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มัน สมดุลกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันมีปัจจัยอะไรไหมคะที่เราจะสามารถบอกได้ว่ามันจะสมดุลกันได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราดูจากอะไร
จริงๆมันเป็นความพยายามละกันว่าที่จะทำให้เกิดความสมดุลเนี่ยมันก็จะมี
อืม
ความพยายามที่เกิดขึ้นจากหลายฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเนาะเช่น
ค่ะ
การกำหนดโควต้ากำหนด ค่าธรรมเนียมนะคะหรือการโปรโมทสินค้าของ
ค่ะ อืม
มันจะมีกระบวนการหลายกระบวนการที่ทำให้เกิดดุลยภาพนะคะขึ้นอยู่กับว่าสินค้านั้น
ค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของอะไรนะคะ
อื ม
มันขึ้นอยู่กับระบบเศรษฐกิจณขณะนั้นไหม
ด้วยด้วยค่ะด้วย
ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเลยเนาะ
ขึ้นอยู่กับคู่แข่งด้วย นะคะสมมุติว่าเราส่งออก สินค้าที่มีคู่แข่งเยอะ
อืม
แบบเนี้ย หรือ อาจจะเกิดจากปัญหาประเทศนำเข้าที่เขา คล้ายๆว่าควบคุมอ่ะควบ
ค่ะ
คุมมีกฎมีระเบียบเยอะยกตัวอย่างเช่น เราส่งกุ้งกุลาดำเนี่ยนะไปยัง
ค่ะ
EU ยุโรปนะคะทีเนี้ย EU เนี่ยเขาจะเข้มงวดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาก ทีนี้วิธีการเลี้ยงกุ้งหรือจับกุ้งของบ้านเราเนี่ยเขาจะใช้อวนลากซึ่งการใช้อวนลากเนี่ยมันทำลาย พวกปะการังพวก สิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆตัวเล็กๆอะที่อยู่ในระบบนิเวศทีนี้ EU เขาก็ปฏิเสธ
อื
ไม่รับกุ้งทั้งๆที่กุ้งเราก็มีคุณภาพโอเคทุกอย่างแต่กระบวนการในการจับ
ม
กุ้งของเรามันเข้าข่ายทำลายสิ่งแวดล้อมเขาก็อยู่ๆเขาก็หยุด
แล้วอย่างนี้มันจะทำให้ประเทศเรานี่แบบ
อะไรแบบเนี้ย เรา
สามารถส่งออกได้น้อยลงไหมคะ
ใช่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นผู้ส่งออกเห็นสนใจอยากจะเป็นผู้ส่งออกในอนาคตถูกไหมหนูก็จะต้องศึกษากฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อกำหนดเล็กๆน้อยๆซึ่งเราควรที่จะต้องเรียนรู้ ไม่ต้องอะไรอื่นไกลนะ10ประเทศอาเซียนเนี่ยเวลาเราไปทำธุรกิจการค้าตกลงกับเขาก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมของเขาด้วยคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจอย่างเดียวมันเกี่ยวข้องกับสังคมวัฒนธรรมด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นแบบไปประเทศ แถวตะวันออกกลางแบบเนี้ยสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำคือบางอย่างเราไม่รู้แต
ค่ะ
่เราทำออกไปแล้วเป็นการ เป็นสิ่งที่ข้อควรห้ามของเขาคือต้องศึกษาดีๆเลย
อ๋อ
เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันเป็นเรื่องของการศึกษา ความสัมพันธ์ข้ามวัฒนธรรม
อืม
อืม
ถูกไหม อย่างเวลาเราให้นามบัตรแบบเนี้ย
ค่ะ
ง่ายๆเวลาให้นามบัตร เขาเรียกว่าอะไรมารยาทในการให้นามบัตรก็ต้องมีคือเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยคือจะต้องใส่ใจ นะคะ
อืม
โอเคไหมวันนี้
โอเคค่ะ
ค่ะวันนี้เข้าใจแล้วค่ะ
อืม
กระจ่างแจ้งเลย
กระจ่างมากแต่ปวดหัวนิดหน่อย
อืม แต่ปวดหัวนิดหน่อยโอ้ยแต่ต้องไปศึกษาเพิ่มเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการคำนวณเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องมีการคำนวณด้วยว่า30บาทเนี่ยมันมาได้ยังไงแต่นี่คือแบบ ฟ้าประทานมาเลย30บาท ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
นี่แบบ basic basic อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ basic เป็นแค่แนวคิดแต่ว่าในรายละเอียดในการคำนวณเนี่ยหนูจะต้องไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม
อืม
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ไม่ลืมนะที่บอกว่าจะพาไปพบกับ
เออใช่ใช่ใช่
เออใช่
ใช่กำลังติดต่ออยู่กำลังติดต่ออยู่
อาจารย์ห้ามลืมนะ อาจารย์ห้ามลืมด้วยที่บอ
ไม่ได้เลยนะ
ใช่
กว่าจะพาเราไปดูอะไรนะ
คะอย่าลืมชวนด้วยค่ะ
ธุรกิจ
ธุรกิจที่ว่าเราเขาส่งออกใช่ไหม
จริงๆอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ทำธุรกิจก็รู้แต่ทฤษฎีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเข้าไปศึกษาด้วยเหมือนกันเคยไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม โหดีเลยค่ะ
ก็อยากจะให้เห็นจริงๆว่าเขามีกระบวนการยังไงมีเอกสารยังไงนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
โหดีเลยเนาะถ้าเราได้เห็นของจริงเนาะค่ะหนูเนาะเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ
มาก ใช่
ใช่ค่ะ
งั้นเราสองคนขอตัวก่อนนะคะไม่กวนอาจารย์แล้วค่ะ
จะไปไหนต่อเหรอ
ไปธุระแล้วกันเนาะ
อืม <laughs> ขอไม่บอกแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะยินดี
อาจารย์
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ